โอเค
สวัสดีครับ
นี่คือ สวัสดีครับนี่คือเครื่องบินที่ที่เราเลโก้ที่หญิงใหญ่ให้มาต่อกับเลโก้ในกล่องน่ะ ที่แม่ซื้อให้กับป๊าและต่อไปเอามารวมกันได้แบบนี้
มันคืออะไรลูก
มันคือรถบินได้และมัน
โอ้
และและ โอ๊ย แก้วหลุด หลุดแล้ว
ไม่เป็นไร
หลุดบ่อยครับ
ซ่อมได้ใช่ไหมครับ
และ ซ่อมได้ครับและอีกอย่างพอมันวิ่งเร็วจนเครื่องยนต์จะพังมันก็เลยบินล่องหนมาถ้ามีโจรจะมาขโมยอ่ะมันก็มีโบสดีเซลไว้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 ยิงตัวนี้และส่งเลเซอร์ไปและโจรจะไหม้ค่ะแต่รถไม่ไหม้นะรถกันทุกอย่างได้ และนี่คือเบาะคนขับและตัวนี้เป็นของที่นั่ง ไว้ ไว้ให้คนหนึ่งที่มา ที่มาด้วยนะไว้นั่ง
อืม
และนี่คือแก้ว ที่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 ขนน้ำอยู่ แต่คนขับไม่รู้อยู่ไหน ที่จะสร้างคนขับ และนี่ล้อของเครื่องบินนี่ล้อของรถที่ใหญ่ซื้อให้ และตัวนี้และตัวนี้เป็นของพิเศษที่สามารถ รับทุกอย่างได้ แบบอย่างเช่นตัวนี้พัง และต่อไปเครื่องยนต์ข้างหลังเนี้ยจะช่วยทำให้มันกลับเข้ามาอยู่ที่เดิม และตัวนี้คือปีกสำรองไว้ แต่ตัวนี้เป็นปีกที่สามารถบินไว้ได้ ล่องหนได้ แต่พอล่องหนเสร็จนะมันจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่ง คือตัวนี้จะหักเพราะตัวนี้ยังต่อไม่ค่อยแน่นก็เลยต้องการที่ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าจะต่อให้แน่นก็ต้องเสียเสียเสียตังค์บองไปตัวนั้นนะ ตั้งหลายร้อยปี
ซื้ออะไรเหรอ
ต้องซื้ออะไร ดูสิอะไรเยอะเลย
โอเค โอเคยัง
แล้วต่อไปตรงนี้ก็คือที่ช่องอากาศไว้ให้คนข้างในหายใจแต่ต่อกระจกข้างนอกไม่ได้ เพราะกระจกข้างนอกถ้าจะต่อนะต้องต้องใช้เวลาเยอะเลยนี่ก็เลยต่อแค่นี้พอแล้วตัวนี้คือที่เอาอากาศให้หายใจ
อากาศอะไรอ่ะ
เพราะมันมาจากข้างล่างอากาศอากาศลมบริสุทธิ์ คือ
ก๊าซอะไร
คือคือกะคือที่เป็นลมที่เราไว้หายใจ
นั่นแหละก๊าซอะไร
มันจะอยู่ข้างล่างนี้
ก๊าซอะไร
แล้วต่อไปอ่ะถ้าจะถ้าจะดูดก๊าซนะ
ก๊าซอะไร
อะไรก็ไม่
ออกอะไร
ก๊าซก๊อก
ออกซีอะไร
ก๊าซออกซิเจน
ออกซิเจน
จะดูดก๊าซออกซิเจนมาในนี้แล้วก็จะปล่อยทางรถถ้าจะเปิดแอร์ก็ต้องกดปุ่มนี้ถ้าจะเปิดออกซิเจนให้เข้ามาก็ต้องกดปุ่มนี้และถ้าจะขับรถก็ต้องขับแบบนี้เดี๋ยวเผื่อไปกดนะ
อืม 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 โอเคบ๊ายบาย
แล้วตัวนี้คือกระจก
เอายังไม่จบอือฮึ
และตัวนี้คือกระจกที่ไว้แข็งแรงทุกอย่างได้ แล้วตรงนี้มีสามล้อ ล้อตัวนี้คือล้อล้อ ล้อฉุกเฉินเผื่อเผื่อล้อตัวนี้ก็จะแตกล้อฉุกเฉินก็เลยต้องสำรองไว้ด้วยแต่ล้อฉุกเฉินวิ่งไม่ได้ เพราะว่าอยู่เพราะว่าอยู่สูง ช่วยกันต่อกับป๊าแม่ก็ช่วยกัน ถึงถึงทำได้ถึงทำได้แข็งถึงทำได้ใหญ่ขนาดนี้
สวยมากลูกบ๊ายบาย
สวย แล้วต่อไป
เอายังไม่จบอีกเหรอ
และต่อไปอีกอย่างที่สำคัญที่สุดนะก็คือตัวนี้มันมีสองขั้นตอนสองขั้นตอนก็คือที่สามารถให้ให้ให้รับพลังงานได้ดีขึ้นและข้างหน้าสุดนี้ตัวนี้คือเครื่องยนต์สีแดงๆตัวนี้ และต่อไป สีขาวๆคือพื้นรองนั่ง ไม่ใช่สีขาวๆอ่ะก็คือพื้นรองให้ตัวเนี้ยมันขับได้ดีขึ้น
อ๋อ
และส่วนสุดท้ายที่สำคัญนะก็คือปีกปีกข้างหลังตัวนี้
อือฮึ
ปีกข้างหลังตัวนี้ ไว้ ไว้รับสัญญาณ และสัญญาณอ่ะจะมาโผล่ตรงนี้ตัวนี้คือหน้าจอทีวี แล้ว แล้ว แล้วบายบาย